โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ก็นะครับมารีวิวนะครับยูมิจิกะนะครับผมหรือว่าอายาเซยาวะนะครับผมยูมิจิกะนั่นเองชื่อค่อนข้างยาวนะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของเพิ่มน้ำหอมเล็กและก็น้ำหอมใหญ่อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าเล่นมากนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่มาในปีที่แล้วเองนะครับผมในร่างนี้นะครับเป็นเวอร์ชันของเอ่อคฤหาสน์นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเป็นพวกเหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกไงนะอ่าถ้าผู้หญิงเรียก maid ผู้ชายเขาเรียกไงนะพ่อบ้านปะเออทรงๆนี้นะแต่ว่าดูเท่ดีนะครับผมเออนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่สังกัดของยมทูตนะครับ สีแดงนะครับ ตัวนี้มารูปแบบสีแดงนั่นเองนะตัวนี้นะก็จะ drop ในเรื่องของอ่าสีเขียวนะครับผมสำหรับผู้สังหารนะครับ สังหารอรัญคา ถ้าไม่ตายนะครับ ก็ตัวนี้ทำให้ศัตรูเอ่อไม่ติดสถานะอะไรเนาะเออนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้มาตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้แบบเปิดกาชาฟรีมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ลืมไปแล้ว <laughs> เพิ่งจะได้มานี่เองนะครับผม ก็เบิกเป็น เอส พี นะครับ ช่องแรกนะสำหรับลิงก์หรือว่าโซนะครับลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปแบบการโจมตีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครนะครับ ตีระยะไกลหรือว่าตีท่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ passive ติดตัวมีหลบหลีกฉุกเฉินนะครับ บวกหนึ่งขอบเขตค่า skill นะครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ skill ได้กว้างขึ้น มีในเรื่องของ buff ปาร์ตี้ให้ด้วยนะนะครับ ก็จะบวกในเรื่องของฟื้นฟูนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้า field นะครับผม ability ที่ให้มานะครับ มีเพิ่มความเสียหายปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสียหายของ skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าจะเยอะต้อง แปดสิบ นะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่มของค่าไม่ตายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี buff นะครับ อันนี้ buff ให้กับทีมนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่เป็นตัวละครสีแดง จะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตัวนี้คุ้นๆนะ เหมือนว่าจะเป็นตัวที่แล้วที่ผมรีวิวไปหรือเปล่านะครับ ก็คือโดเซนนะครับ โดเซนก็เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าโดเซนจะเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการฟาร์มได้นั่นเองนะ ถ้าเอาไปยืนข้างนะครับ เพื่อนๆที่อ่ะมีตัวละครสีแดงนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับนี่เลยนะครับ เพิ่มในการ drop น้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่นะครับ อย่างละห้าขวดนะครับอ่ะแล้วมานี่ครับเพิ่ม drop หยาดน้ำด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนโทเซนอีกแล้วนะครับอาบีสาวอันนี้เหมือนโทเซนเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มฮิตของ skill บวกหนึ่งนะครับอืม นะครับ มาต่อมานะก็เป็นอาบินะครับที่ buff ทีมอีกแล้ว นะครับผมก็ทำให้เพื่อนนะครับที่เป็นสีแดงเนี่ย อ่าตี skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี break guard แล้วก็มีตีพวกเอ่อเจ้าตัวเกาะเออเกาะแข็งอะ iron เนี่ยนะครับ เออนะครับ รู้สึกว่าหลังๆตรงนี้นะค่อนข้างเหมือนโฮเซนเลย <laughs> นะครับอาบินะครับผมแตกต่างนิดหน่อยนะ ตัวนี้ไม่ติดสถานะนั่นเองนะ สำหรับ อ่าน้ำหอมมันคงไม่ต้องพูดกันเยอะแล้วนะครับ น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เอช พี กับเลือดเต็มนะครับ ตรงนี้ แน่นอน สำหรับเครื่องประดับเราก็จะใช้เป็นอ่าบูธในเรื่องของค่า เอช พี เนาะนะครับ ใครมี อ่าถ้วยชงชานะครับ ก็จะดีกว่านี้มากๆเลย แต่ผมไม่มีนะครับ เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็ดแดง เอ้ย เป็ดทอง เป็ดทองเกิดใหม่ถ้ามีก็เอามาใช้นะครับผม แต่ผมไม่มีเลยทั้งสองอย่างนะ น่าเสียใจมากนะครับ ไม่ค่อยออกมันชอบออกซ้ำๆนะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับ นี่เลยลด cooldown นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับยูมิจิกะ ตัวนี้ ดูจากอาบีแล้วน่าจะแรง นะครับ แต่ไม่รู้จะแรงสักแค่ไหนนะคือ อ่ะแล้วเรามาออเดิร์ฟนะครับ ตรงนี้ก่อนเลยนะ น้ำหอมเล็ก มาลอง damage เล็กๆน้อยๆก่อนไปน้ำหอมใหญ่นะครับ แต่น้ำหอมใหญ่เราจะรู้ว่า skill เดียวเก็บหมดเปล่า อ่ะนะครับ พ่อบ้าน ลองตีปกติงั้นๆนะ skill หนึ่งโอ้โห เป็นไอ้นี่เลยเหรอ สวนเหรอ ใช่ปะเฮ้ยทางเดิน skill ทางเดินนะเอาหน่อยดิ แล้วก็มีดอกกุหลาบนะครับ skill สอง อืม มันดูน่ารักอะ skill สอง skill สองวางของกิน full skin นะครับอืม ผู้ชงชาเหรอ ใช่ไหม มันมาในธีมของคฤหาสน์อะ เป็นพ่อบ้านอะเนาะ มาเสิร์ฟคุณหนูเหรอ ไป เนี่ยเนี่ยเออชงชาว่ะ น่ารักดีนะ โอ้ ยังไม่ได้ออกลงเลย <laughs> โกะเก็บซะแล้ว มานะครับ ต่อมานะครับลุยน้ำหอมใหญ่กันนะ เราจะมาดูความแตกต่างนะครับ damage จะเป็นยังไง skill เดียวผ่านหรือเปล่า แล้วตัวนี้เขาไม่ได้กันเลย ไม่ได้กันอาบิอะไรเลยสักอย่างนะครับ เฮ้ยไม่ได้การสถานะ <laughs> มา เฮ้ยไม่หมดเหรอ ไม่หมดเหรอเนี่ย หมดไหม โอ้หมดอยู่นะ แต่ skill หนึ่งดูเหมือนว่าจะไม่หมดนะ หมดไหมไม่หมด หรือว่ามันเล็ดลอดจาก skill อ่าระวังบ่อ บ่อพิษ อืม แต่ผมว่าแรงอยู่นะ สำหรับฟาร์มเนี่ยก็เล่นได้อยู่ โอ้ อือ เล็ดลอด นี่คือพวกเล็ดลอด มา ฮาริเบลนี่ครับ
お待ちしてました。
โดนไหมเนี่ย
支度は整ってますよ。
โดนฮาริเบลไหมเนี่ยดูตรงจะไม่โดนเลย อ่ะนะครับเพราะว่า
こちらへどうぞ。
อ่ะโดนนะครับ ก็อย่างที่รู้นะว่า <laughs> มันมาในเวอร์ชันของคฤหาสน์แล้วนะ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับธีมเขา <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับยูมิจิกะนะครับในเวอร์ชันของคฤหาสน์นะ นะครับร่างนี้ก็สกง skill ดูน่ารักไปหมดนะครับ <laughs> นะครับก็อาบินะครับมาดูกันที่อาบิแล้วกันนะครับสรุปนะ ก็ตัวนี้จะ มีในเรื่องของการเพิ่มนี่เนาะ boost นะครับ ค่า skill มาแต่ว่า ไม่มี boost ในเรื่องของอันนี้เนาะ อ่าเขาเรียกไงเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ติดสถานะเออมันก็เลยไม่มี boost ตรงนี้มาช่วยนะก็ boost แรงดันวิญญาณมาอย่างเดียวนะครับแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็ มี hit อ่า hit skill บวกหนึ่งนะก็ถือว่ายังเป็นตัวละครที่ ธรรมดานะผมว่าเฉยๆนะ เราผมว่าเฉยๆนะแต่ว่าถ้าจะให้ฟาร์มเนี่ยน่าจะ น่าจะเป็นตัวข้างมากกว่าสำหรับผมอะน่าจะไว้เป็นตัวข้างไว้ boost ให้เพื่อนตัวหลักอะ ฟาร์มไวๆนะครับเพราะว่ามีอบิ buff นะครับช่วยในการเคลื่อนที่นั่นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะดีนะ แล้วตัวนี้นะครับ buff หรือว่าเพิ่ม drop เนี่ยสามอย่างเลยนะทั้งน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็ หยาดน้ำด้วยนะครับอืมขาดอย่างเดียวแค่เงินแหละนะครับตัวนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่สามารถนะครับ drop item ต่างๆให้เราได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีก็อย่าลืมเอาเขามาใช้นะครับถ้าไม่ใช้เป็นตัวหลักก็เอาไว้เป็นตัวข้างก็ยังดีนะครับช่วยเพิ่ม ความเร็วในการฟาร์มของเราได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ ก็ ยังไม่ใช่ตัวเก่าอะไรหรอกมาปีแล้วก็ถือว่า ยังไม่เก่าเนาะแต่ว่าก็จะหมดปีนี้แหละก็ <laughs> เกือบเก่าเลยครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ